สวัสดีครับ เป็นทางการนะคะให้ข่าว
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ในนามของพิมรี่พายนะคะ
อ้าว
ไม่ใช่
ด้วย
อ๋อ
ไฮข่าวเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วย
ไฮคาวเอนเตอร์เทนเมนต์ไม่ใช่พิมรี่พายขายทุกอย่าง
ก็อย่าลืมติดตามเพจขายทุกอย่าง
เดี๋ยวไฮคาวเอนเตอร์เทนเมนต์
อ๋อไฮค่ายเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ เป็นค่ายใหม่ของเรานะคะ เราหมายถึงสามคนนะคะ มีพี่กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่มีพิมรี่พายแล้วก็มีพี่หลุยค่ะ
ครับ
อืมไปไปมามาเจอกันได้ไงครับ
เออพิมได้มีโอกาสเอ่อทำเพลงค่ะ อย่านะคะนะคะ เอออย่านะคะเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าพิมอยากทำของพิมเองนะคะ
ครับ
เพราะว่าพิมได้มีโอกาสนี่ เกเรเหรอ
ไม่ใช่ไงให้รู้ให้รู้ว่าไลฟ์เราจะได้แบบว่า tie-in เลยว่า
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
พิมรี่พายชุดสีชมพู
โอเค
เออ
ไอ้ตรงไอ้ตรงเพจพิมรี่พายออกแล้ว
ถ้าถ้าไลฟ์ขนาดนี้ ถ้าไลฟ์ขนาดนี้ขายพริกไปด้วยเลย
อ่าเห็นแล้วเป็นแล้ว
โอเคโอเค
ดีกว่า
จะได้รู้พิมรี่พายชุดสีชมพูคือ
ครับผม ครับผม
ก็คือ
เอาเอาเลย เขาเรื่องเขาเรื่องเขาเรื่อง
คือคือน้องเนี่ยก็ก็เวลาจะทำเพลงใช่ไหมเอ้ยอยากเป็นอยากเป็นอยากร้องเพลงว่ะเห็นลูกค้าเนี่ยชอบไปทำนู่นทำนี่อยากร้องเพลงอยากร้องนี่มันก็ร้องธรรมดาไม่ได้เนาะมันก็ต้องติดต่อเบอร์ใหญ่ๆเนาะก็ติดต่อพี่พี่กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ได้มีโอกาสคุยกันหลายๆครั้งเฮ้ยพี่นู่นนี่นั่นไม่รู้จักพิมพ์ตอนแรกเลยที่ขอเขาทำเพลงนะคะไม่รู้จักมึงน้องพี่ขอโทษนะมึงใคร
อ่า ครับ เออ
ก็ต้องเล่าเล่าเล่าพี่ดูหนูนะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็แต่งเพลงออกมาให้ได้เพลงหนึ่งปรากฏว่าเราก็ได้มีการพูดคุยกันบ่อยมากขึ้นพี่หลุยก็อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วพอคุยกันถูกคอแล้วก็มีการนัดกินคงกินข้าวกันแล้วเขาก็ชวนลงทุนพิมพ์ก็เลยลงค่ะเอาง่ายๆอย่างนี้เลย
ทำไมร้องไห้ขนาดนั้นนะ
เพราะว่าเราโลกเราสังคมเราแคบนี่คะเราไม่ค่อยเอา
ไม่ค่อยได้เจอคนอื่นคนอื่นจะไม่ยัง
ใช่ ถ้าเจอถ้าเจอคนเยอะกว่านี้กูก็ไม่เอามึงละค่ะ
นั่นแหละครับผมเผอิญว่าโชคดีผมก็ไม่เลยไม่ให้รู้จักคนอื่นเลยช่วงนี้พิมพ์อย่าไปยุ่งกับคนอื่นนะยุ่งกับพี่พออะไรเงี้ย
ถูกใจไหมคะเพลงที่พี่ก๊อฟแต่งให้
อะไรนะคะ
ถูกใจไหมคะเพลงที่พี่ก๊อฟแต่งให้
เออส่วนตัวถูกใจค่ะแล้วก็คือแค่อยากจะทำให้แฟนคลับถูกใจแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ feedback ออกมาเป็นยังไงบ้างคะแบบที่ผ่านมา
พิมพ์อะ กลัวกลัวแบบ กลัวแบบว่าพอเดินเออช่วงหนึ่งก่อนที่จะมีโควิดรอบสองอะนะคะเดินเข้าสารแล้วก็แบบอย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะบอกเอ่อผู้จัดการว่าเอากูกลับบ้าน <laughs> เอากูกลับบ้านทำไมมันแรงขนาดนี้อะนะคะอืมมันแรงมากแรงจนเกินความคาดหมายนะคะอยากทำให้แฟนคลับเฉยๆปรากฏว่าได้ได้คนที่ชอบมากขึ้นอีกก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เอาเพลงมันฮิตนะ
ที่โชว์ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครั้งแรกของการโชว์แล้วก็มายืนพูดอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะเป็นตื่นเต้นไหมคะพี่
ตื่นเต้นมากค่ะ ยังอีก
เช็คเขาเช็ค
เขา
ยัง
เขาเช็คให้เราเขา
เช็คว่าเสียงเข้าไหมอ่ะ
เช็คว่ามันได้หรือเปล่าเรื่องปกติปกติเขาไลฟ์เขาไลฟ์แต่ในเพจเขาเขาไม่เคยเจอคนอื่นไลฟ์มาก่อน
โอเค
ฉันไม่เคยไม่เคยไม่เคยแบบไม่เคยเจอพวกพี่ๆขนาดนี้นะคะปกติพวกพี่ๆติดต่อพิมพ์มาหรือเปล่าพิมพ์พิมพ์ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าพิมพ์เนี่ยจะเป็นแบบเออขออนุญาตไว้ตรงนี้เลยนะคะชี้แจงนะคะจริงๆเนี่ยพิมพ์เนี่ย ไม่ได้คือหยิ่งหรือว่าอะไรที่ไม่เจอพวกพี่ๆนะคะแต่พิมพ์คิดว่ามันไม่ใช่เวของพิมพ์เพราะพิมพ์เป็นแม่ค้าพิมพ์ควรจะคุยกับแค่ลูกค้าเพราะพิมพ์ไม่ใช่ศิลปินยังไม่ใช่เออนักธุรกิจยังไม่ใช่ดารายังไม่ใช่นางแบบนักแสดงอะไรก็แล้วแต่พิมพ์ก็เลยขออนุญาตที่จะไม่ไม่ข้ามเส้นการเป็นแม่ค้าไปนะคะเพราะว่าภูมิใจกันเป็นแม่ค้าแต่ตอนนี้มาเป็นเจ้าของค่ายเพลงแล้วก็เป็นศิลปินก็เลยยืนตรงนี้ได้
ครับ เอ
นะคะ
อ
แสดงแสดงว่าหลังจากนี้จะได้เห็นพี่พิมพ์เยอะขึ้น
ขอบพระคุณค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก็ เอาไว้ก่อน อุบไว้ก่อนนะคะมีเซอร์ไพรส์ตลอดแน่ๆอันนี้บอกเลย
แต่อย่าว่าแต่นั้นตอบคำถามทุกคำถามผมก็ยังเซอร์ไพรส์อยู่นะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จริงๆจากจากการที่เราเป็นแม่ค้ามาเป็นศิลปินมันต้องปรับเปลี่ยน
เราเป็นยังไงบ้าง
ลุคยังไงหรือปรับเปลี่ยนตัวเองยังไง
เปลี่ยนเพราะว่าเป็นแม่ค้าเนี่ยเราจะพูดอะไรก็ตามใจเราเราอยากขายแล้วก็ตามใจเราแต่ถ้าเป็นศิลปินเนี่ยมึงอย่าเพิ่งออกคิวนี้มึงอย่ามึงอย่าเพิ่งเล่นมึงค่อยพูดอย่าเพิ่งหยิบไมค์ขึ้นมาสูงสูงกว่านี้หน่อยมึงไม่รู้จักการมองเหรอมองอ่ะมึงมองเอาใหม่
อืม
ใครใครครับ
เต้นใหม่ พี่นั่นแหละ มึงต้องมาตอนนี้เวลานี้เขาซ้อมกันพิมพ์อยากให้มัน งงปกติไลฟ์มันก็ไม่ได้ทำอะไรขนาดนี้ ทำไมศิลปินมันมันยากจังวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แต่แต่ถ้าพูดในฐานะเจ้าของค่ายด้วยกัน
ล่าสุดเห็นว่าเพิ่งได้
ผู้บริหารด้วย
เรามียังไงบ้างแนวคิดยังไงกับ
อ๋อมีเงินค่ะ
เขาเป็นนายทุน
ไม่ได้ชุด
ใช้ใช้เงินเป็นเรื่องของผม
อันนี้ลง ลงไปเยอะไหมครับ
ลงไป
ไอ้ไป
กี่หลักดีคะเจ็ดหลักแปดหลัก
ไอ้ไอ้ ไอ้ พอก่อนอันอันนี้ข้ามไปก่อนครับผม
อะไรทำให้แบบมั่นใจในการที่จะแบบทำค่ายเพลงเองเลยนะคะ
เออพิมพ์ทำทุกอย่างที่เป็นธุรกิจของพิมพ์เองพิมพ์ทำด้วยใจหมด อันนี้ก็ทำด้วยใจเหมือนกัน
พี่ก๊อฟสร้างความ
เชื่อมั่น
เชื่อถือเชื่อมั่นให้กับพิมพ์ยังไงบ้าง
เชื่อมั่นยังไงบ้าง
ก็ก็ทำงานให้เขาดูครับ
อืม
ผมก็ทำผมไม่ผมไม่มีอะไรเลยผมก็คือผมมาแต่ตัวโยเก่งแล้วก็แล้วผมก็เอางานที่ผมทำน้องๆน้องๆเนี่ยมาให้เขาดูแล้วก็ที่สำคัญคือผมได้ร่วมงานกับเขาผมก็ทำให้เขาดูว่าผมทำอะไรได้
ค่ะ
พี่พิมคาดหวังยังไงบ้างคะ
ไม่คาดหวังค่ะ
ค่ะ
เอ่อทำให้เต็มที่ค่ะคือทำสุดแรงอะ ทำอะไรเต็มที่มาหมดทุกอย่างแล้วจะทำอันนี้เต็มที่อีกอย่างด้วยแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องไปถึงระดับนู้นแต่จะไปค่ะแต่ไม่คาดหวัง
กับรางวัลที่เพิ่งได้รับ
เห็นพี่เขาบอกว่าจะพาเราไป go inter ด้วย
ไปค่ะไปมาแล้วด้วยค่ะแต่ติดโควิดกลับมาก็เลยพักก่อน
ตมไม่ให้เข้าจะไปแล้วแต่ตมเขาบอกเอ้ยไม่ให้เข้าเดี๋ยวรอก่อน
เออ อ่ะ อ่ะอย่างพี่เขาวางแผนของพี่พิมพ์ยังไงบ้างว่าจะไป go inter อะไรยังไงบ้าง
จริงๆนะขณะนี้จริงๆทุกอย่างมันเป็นปลายทางหมดนะครับเราคงไม่กล้าไม่กล้าบอกว่าเราจะถึงไม่ถึงแต่ว่า ความฝันของเราเราคือเราเราอยากไปถึงตรงจุดนั้นและจะพยายามแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้จริงๆแล้วเราก็มี หลายหลายท่านหลายๆค่ายเขาก็เขาก็ให้ความรู้เรามากมายคุณโอมค็อกเทลพี่วูดโฟโนล็อกพี่กึ้งอะไรเงี้ยเขาก็มาช่วยเราช่วยดูแลเราช่วยให้คำแนะนำปรึกษาเราแล้วก็เราก็พยายามที่จะเป็นเป็นเพียงค่ายเล็กๆค่ายหนึ่งที่จะพยายามก้าวไปด้วยกันช่วยเหลือกันก็ตอนนี้ก็สำหรับคุณพิมรี่พายผมก็เริ่มเริ่มให้เขาเรียนเต้นเรียนร้องเพลงนะครับและขณะนี้ก็กำลังกำลังจะไปเรื่อยๆรวมถึงเด็กๆในค่ายหลายๆคนด้วย
แสดงว่า goal ของเราก็คือ ไป go inter แน่นอนต่างประเทศแน่นอน
เอ่อเรียกว่าฝันฝันฝันณถึงจุดนั้นครับพยายามพยายามเพราะว่าเพราะว่ามันมันมันก็คงถ้าเราถ้าเราถ้าเราไม่เริ่มก้าวมันก็ไม่เดินสักทีครับ
กับรางวัล Rookie of the Week ของทีเอ่อรายการ Team of Stage ที่มอบให้กับพี่พิมรี่พายเนี่ยมันสร้างความรู้สึกมั่นใจในการเป็นศิลปินมากขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
เหรอ
มั่นใจอยู่แล้วค่ะ
เออ
ไม่เห็นจะต้องมีอะไรมาสร้างเลยพูดสิ
ยังไม่ได้ถาม
พูด อ๋อ
มึงพูดสักขนาดนี้ว่ากูจะกล้าพูดอะไร
อ๋อ
ยัง
ให้ให้พูดอะไร
เออให้พูดอะไร
อย่างอย่างสองเอออย่างสองผู้บริหารมั่นใจในตัวศิลปินเบอร์แรกที่จะ go inter ยังไงบ้างครับ ถ้าเขาไม่อยู่ตรงเนี้ยครับ
อ่า ก็ด้วยความมั่นใจของเขาแหละครับเขาไปได้แน่อยู่แล้วก็ตอนนี้เราก็ อ่า
มึงจะหลุดขำทำไมวะ
ใจ
ก็คือเราก็พยายามจะแบบเอ้ยงั้นเราจะต้อง อ่าในใน part ของการที่ความมั่นใจเขามีเต็มที่อยู่แล้วอย่างเงี้ยชื่อเสียงพิมพ์มีอยู่แล้วทุกอย่างพิมพ์มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ความเป็นศิลปินทีนี้ก็เริ่มให้เขาเรียนรู้ใน part ของการเป็นศิลปินมากขึ้นครับ
มันต้องมีเพิ่มเติมอะไรยังยังไงบ้างครับ
ก็คือเรื่องของการซ้อมเต้นการร้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือนี่คือเรื่องใหม่ที่พิมพ์จะต้องเรียนรู้อะไรเงี้ย
ณวันนี้ดูแล้วให้กี่คะแนนครับที่ความที่เราเป็น เอ็ม ดี
วันนี้เพิ่งเริ่มครับ วันนี้เพิ่งเริ่มเลยวันนี้เป็นเวทีแรกของเขาเขาด้วยด้วยความที่เขาตั้งใจขนาดนี้เขาเมื่อวานเขาก็ไม่หลับไม่นอนเขาก็พยายามที่จะซ้อม
เล่นไพ่ดัมมี่เสียตามกันไม่ไหว
อย่าไปบอกเขาหมดคือไปซ้อมเต้นสิเออเราเป็นศิลปินแล้วนะเนี่ย
อ๋อ ตามถึงตีสี่เลยท้อนอนก่อน
ทำหน่อยเอาเราไปซ้อมเต้นมา
เกิดหัวอะไรสักอย่างแล้วนะ
ซ้อมเต้นเมื่อกี้นะครับ
เออ
ซ้อมเต้นเมื่อกี้ตีสี่
ครับผม
เล่นดัมมี่
ไม่ใช่ แล้วก็เขาก็พยายามครับผมผมเห็นจริงๆผมรู้ว่าพิมเนี่ยเขาเป็นคนทำอะไรเขาตั้งใจมาก เขาเป็นคนแบบทุ่มเทแล้วเขาตั้งใจเขาเจ็บปวดยังไงเขาไม่สนถ้าเขาจะเอาเขาจะเอาให้ได้เพราะฉะนั้นผมรู้อยู่แล้วว่า เวลาเขาทำอะไรเขาทำจริงอันนี้เขาเพิ่งเริ่มครับเพราะฉะนั้นขอโอกาสเราหน่อยวันนี้ก็ถือว่าเขาทำเต็มที่แล้วครับ
อย่างพี่พิมเองกดดันไหมฮะแบบดูหลายๆคนคาดหวังหมดเลย
ว่าเราต้องเป็นเบอร์หนึ่งของค่ายเบอร์แรก
เขาก็พูดถูกแล้วนี่
ไม่เรากดดันไหมอ่ะ
อ่ะเปลี่ยนคำถามมาเปลี่ยนคำถาม
เขาก็พูดถูกแล้วว่าเราเป็นคนเก่งคนสวย
เออ
คนรวยคนดัง
จ้ะ
เรามีปัญหาอะไรกับการเป็นศิลปินไหมร้องเพลงเรื่องเต้นเรื่องลุกเรามีปัญหาตรงนี้ไหม
คนมั่นใจ ไม่มีค่ะ
เออ
เราพร้อมหมดเลย
ที่สุด
แล้วทำไมเราไม่เปิดค่ายตั้งแต่แรกอ่ะจะมารอพี่กอฟทำไมอ่ะ
คือเราไม่อยากจะลงทุนแล้วเจ๊งคนเดียวเราอยากเราอยากจะมีเพื่อนเจ๊ง
อย่างน้อยมีคนให้ด่าอะไรอย่าง
มั่นใจ
อ๋อ
เงี้ย
ความในใจของเออ
บอกสื่อไปว่ามั่นใจในตัวพวกเรา
เราอยากจะมีคนเออให้ตราหน้าเอาไว้ได้ถ้าเราทำคนเดียวเราก็เราก็
เออ
เราก็ไม่รู้จะไปด่า
อ่าเราก็จะไปด่าใคร
แต่อันนี้รู้ว่ามึงทำนะ
แค่นั้นแหละ
แสดงว่าเราก็ happy กับการเป็นศิลปิน
happy กับชีวิตตอนนี้ค่ะ ทุกอย่างเลย
อ่ะพี่กอฟ happy กับศิลปินเราไหมครับ
happy ทุกคนครับทั้งทั้งพิมพ์ทั้งหลุยคือจริงๆผม happy กับทีมเรามากถึงว่าทีมเราจะยังเล็กมากนะครับแต่ว่าณขณะนี้ผมรู้สึกว่าเราเราทุ่มเทและเราอบอุ่นนะครับโดยเฉพาะได้ได้พิมพ์ได้หลุยมายืนข้างๆผมก็ไม่กลัวอะไรครับ
แต่พี่ก๊อฟก็แต่พี่ก๊อฟก็ถือว่ามีธุรกิจใหม่ทุกๆไตรมาส
ก็เดี๋ยวเดือนเดือนหน้าก็จะเปิดอีกแล้วนะครับ
อะไร
อะไรนะครับพี่ก๊อฟ
เดือนหน้าก็จะเปิดธุรกิจใหม่ครับอีกแล้วก็จะทำยาเบาหวานขาย
ธุรกิจธุรกิจเยอะมากครับคือบางทีแค่แค่เราไปแค่เราไปกินหมูปิ้งเราก็ได้ธุรกิจกับเขาแล้ว โดยที่ไม่ตั้งใจด้วยซ้ำ
แต่ว่าสำเร็จไหม
ยืมตังค์แหละ ยืมแหละ ยืม
ฝากลงทุนให้หน่อย
ยืมตังค์
คุณพิมพ์ระดาพร
อย่างที่พี่ทำทำงานด้วยกันเนี่ยลงทุนด้วยกันสองคนกลัวไหมฮะกับแบบมันจะเหมือนเพื่อนคนอื่นๆที่แบบขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์ต่างๆอะไรเงี้ยเรามีวิธีของเรา
เราเราขัดแย้งกันเป็นประจำ
เราทะเลาะกันทุกวันเลยค่ะ
ครับผม
จริงๆแล้วพอเวลาทำงานก็ค่อนข้างจริงจังกัน
ทะเลาะกันทุกวัน
ก็คือไม่ได้กลัวใช่ไหมครับกับเรื่องทางนั้น
โอ้ย
คือคือ
ว่าเจ๊งอะเหรอ
เรื่องแบบ
ปัญหาทะเลาะกันแตกคอ
อ๋อไม่หรอก
ทะเลาะกันตลอดเวลาครับ
อย่าว่าแต่เรื่องผลประโยชน์กับเรื่องอื่นก็ทะเลาะ
เรื่องไม่เป็นเรื่องนี้อะไรก็ทะเลาะ เรื่องนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
อันนั้นก็ถามว่ากลัวเจ๊งไหมเราเราเป็นเจ้าเราเป็นหนึ่งในลงลงทุนเรื่อง
อ๋อดิฉันไม่กลัวเจ๊งหรอกค่ะดิฉันทำหลายอย่างเจ๊งอันนี้ก็ไปทำจับอันนั้นใหม่
เรื่องถูกคนด้วยพี่ก๊อฟดูดิ
สบายใจ
ไม่เจ๊งหรอกค่ะ
แสดงเราก็พร้อมเติมเงินตลอดใช่ไหมครับ
มาเถอะจ้ะ
อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเลย
รู้ไหมครับว่าเนี่ยมันจะอยู่ใน YouTube ไปตลอด
ไลฟ์ไปเลยไลฟ์ไปทั่วโลกเลยนะ
มาเลย
เห็นว่านอกจากนี้ก็จะมีศิลปินอื่นๆอีกเยอะเลย
ใช่ครับ
ครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเผยนะฮะวันนี้ที่มายังมาไม่ครบมีมีมีคนที่กำลังคุยคุยกัน
ใช่แล้วก็ใครที่มีผลงานสนใจก็ลองส่งมาที่ Facebook Page ของค่ายได้ครับ
กับคนที่
ชื่อพิมรี่พายขายทุกอย่าง
ใหญ่ข่าว
อ๋อ
เอาเรื่องเพลงมาไว้ตรงนี้
อ๋อโอเคโอเค
อันนั้นอันนั้นเดี๋ยวเราว่ากัน
ยังมีจริงๆไง สักหน่อยนะ
กับน้องๆที่จะมาเป็นศิลปินค่ายนี้มันต้องมีลักษณะยังไง
จริงๆก็ต้องโดดเด่นก่อนเลยครับในในไม่ว่าจะแนวดนตรีอะไรสไตล์อะไรเขาควรจะต้องโดดเด่น
อ่า
จนเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
พี่พิมมีให้คำแนะนำน้องๆไหมคะ
แนะนำน้องที่จะเข้ามาอยู่ร่วมค่ายร่วมงานกับเรา
โอเคอย่ามา ถ้าเกิดรับกับความดังไม่ได้อย่ามา
เรายังหยุดหายใจยังหยุดหายใจ
ถ้ารับกับความเขาเรียกว่าปังไม่ได้ ไม่ต้องมา
ครับ
อย่างนี้พอเป็นศิลปินแล้วมันทำให้การขายของเราต้องลดน้อยลงไหมครับหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ค่ะ จัดเวลาได้ค่ะ
ตั้งแต่เป็นศิลปินขายเยอะขึ้นด้วย
ขายหนักกว่าเดิมครับ
ขายหนักกว่าเดิมอีก
จัดเวลาได้ค่ะ
ให้ฝากถึง
ฝาก
ค่ายนี้
ฝากค่ายเราค่ายน้องใหม่
อ่าครับก็งั้นก็ฝากขอขอฝาก High Cloud Entertainment ด้วยนะครับ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ Facebook High Cloud Entertainment แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วทุกช่องทาง Music Streaming เลยนะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ท่านเลยค่ะ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟครับ
ก็จริง ๆ ผมก็อย่างอย่างที่บอกนะครับ เราเป็นค่ายใหม่มากก็คงต้องขอแรงสนับสนุนจากพี่ๆและเพื่อนๆน้องๆทุกคนช่วยพวกเราด้วยนะครับ เราก็พยายามที่จะทำงานที่มีคุณภาพที่สุด แล้วก็พยายามที่จะตั้งใจทำงานอย่างที่สุดครับ
ศิลปินเบอร์แรกแล้วก็ผู้
ผู้บริหาร
คือ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะ สื่อๆเพราะว่า หลายเบอร์มาก เยอะมาก แล้วก็งานดีมาก โอ๊ย พูดแล้วแบบสงสารสื่ออาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง
อันนี้ฝากแล้วเหรอครับ
งานเยอะ ค่ะ กูไม่เคยทำอะไรอย่างนี้